วันนี้ Yaisom มาขุดพรวนกลบโคนต้นหมากสีดาน้อยค่ะพี่น้อง หรือว่าฝรั่งไร้เมล็ด ฝรั่งสาลี่ไร้เมล็ดค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะช่วงนึงช่วงฝนหน้าฝน ดินก็เลยร่วนซุยเนี่ยค่ะ เปลี่ยนหัวจากน้ำพุ่งเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนหัวท่อ PE นำเนาะ เป็นท่อ PE เก่าจากสวนมะพร้าวค่ะ ยังบ่มีงบซื้อก็ลากมาจากสวนก็มาใส่ในหมากสีดาปลูกใหม่นี่แหละค่ะ เป็นหัวเจาะอันเก่าเนาะ แต่ก่อนใช้หัวน้ำพุ่ง หัวน้ำพุ่งดีอยู่อย่าง พุ่งไกล ปรับก็ได้อยู่ ปรับใกล้ไกลได้ หัวน้ำพุ่งแต่น้ำไม่กระจายค่ะพี่น้อง น้ำบ่กระจาย หัวมินิสปริงเกอร์บ่ค่อยพุ่งไกลปานใดค่ะ แต่ว่าน้ำกระจาย รอบโคนต้น เพราะว่าต้นเขายังน้อยรอบค่ะพี่น้อง อันนี้เชือกมัดลูดลง ก็มีแต่แนวเพิ่นอยากกินเนาะ หมากน้อยๆต้นน้อยๆ เป็นหมากเขากำลังจักหน่อยเลยเนาะ ก็ดูแลบำรุงช่วงนี้ไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อที่ต้นเขาสิได้สะสมอาหาร สิได้ใหญ่ไว สิได้เกิดดอกออกหมากในหน้าฝนนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ดูแลก็บ่งามอีหลีค่ะ อันนี้เป็นหญ้ารูซี่ เพราะว่าเป็นแปลงหญ้าเก่าเนาะ มีหลายค่ะพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆ Yaisom ก็ต้องขุดออกเรื่อยๆ หลังจากพรวนดินกลบโคนต้น Yaisom ก็สิเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ ก็จักสิได้ใส่ได้ส่ำใดค่ะพี่น้อง แล้วก็จะเอาฟางมาห่มไว้คลุมไว้ เพราะว่าไก่เนาะ Yaisom มีไก่หลายก็เอาบ่ค่อยอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็สิได้ขุดพรวนกลบโคนต้นเขา ก็สิค่อยๆเฮ็ดไปทีละแถว แล้วก็เปลี่ยนหัวท่อ PE นำค่ะ จากหัวพุ่งเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ค่ะพี่น้อง อันนี้คือสวนฝรั่งปลูกใหม่ รวมๆแล้วก็มีประมาณ 40 ต้นนี่แหละค่ะ บ่รวมต้นลิ้นจี่ ก็ยังสิทยอยปลูกเรื่อยๆอยู่ค่ะ ช่วงร่องกลางก็บ่ได้ปลูกหยังใส่ค่ะ เพราะว่าดูแลหญ้าบ่ไหวแล้วก็ระบบน้ำไม่ทั่วถึงแบบนี้แหละค่ะ สาเหตุที่บ่ได้ค่อยปลูกหยังใส่ แท็งน้ำอยู่ ตั้งบนดินอยู่คูสระพี่น้อง แรงน้ำก็เลยบ่แห้ง เนาะ อันนี้คืองานสวนในมื้อนี้ มาขุดพรวนกลบต้นฝรั่งน้อย แล้วก็เปลี่ยนหัวท่อ PE จากหัวน้ำพุ่งเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ค่ะ ถ้าหากบ่ดูแลกะบ่งาม นี่เปลี่ยนแล้วหัวเขาก็พุ่งกระจายไปทั่วโคนต้น บางอันบางต้นก็หักชำรุดไปก็มี ก็มีหลากหลาย อุปกรณ์ Yaisom ก็คือจอบนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขุด ขุดแบบนี้แหละค่ะ ขุดพรวนๆรอบกลบโคนต้น เพื่อที่ต้นเขาสิได้แข็งแรงขึ้น เพราะว่า Yaisom ปลูกไม่ลึก เพื่อใส่ปุ๋ยกลบดินก็แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็เลยปลูกบ่ลึก เพื่อกลบดินใส่ปุ๋ยคอกแบบนี้ ใส่ปุ๋ยขี้งัวเรื่อยๆอยู่ค่ะ ปุ๋ยหลักคือปุ๋ยขี้วัว ถามว่าใส่บ่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ค่ะ แต่ว่าเล็กน้อย เพราะว่าส่วนหลายก็สิเน้นใส่ในสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง